สวัสดีค่ะ รีวิวอาหารเช้าสาวโรงงานแหน่ ถุงเซเว่นเนาะ อันนี้แม่น มันเป็นอ่อมไก่ บ่แม่นอ่อมดอก มันบ่มีน้ำ น่าจะขั่วไก่ ใส่หน่อไม้ ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บ เหลืออยู่ร้านเดียว นอกนั้นเขาเจ้ากลับบ้านเบิด แกงหน่อไม้สองอย่างก็ 60 แล้วก็ข้าวสามห่อ มันเป็น 75 บาทพอดี อันนี้มุ่ยซื้อมาแต่หลายมื้อแล้ว 20 บาทนะคะ เอามาไว้กิน เวลาหิวหลายๆ กินข้าวเหนียวกับอันนี้ก็พอแล้ว อันนี้ก็สิแม่นแบ่งกิน เทออกแล้วแบ่งกินเนาะ เอาไว้กินเที่ยง นี่ล่ะประหยัด ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดแล้วเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ มาค่ะ ร้านนี้เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บ แกงหน่อไม้นี่แซ่บบ่แพง เครื่อง 30 บาท มุ่ยก็ว่าบ่แพง ร้านข้างกันขาย 20 บาท แต่ว่ารสชาติก็บ่คือกันเนาะจ้ะ เวลาเมื่อยๆ มากินหยังก็แซ่บ ข้าวเช้ามันสิสำคัญเนาะจ้ะ ต้องกิน แจ่ว 12 เมษา เกือบสิบ่มีรถจักคัน ขับรถมาถนนเป็นของมุ่ยเลยล่ะ ยังโล่งเลยล่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเฮ็ดงานนะเนาะ เฮ็ดงานต่อ 12 13.45 โอทีต่อเข้าดึกเนาะ หาเงินใครๆ ก็หาได้ แต่จะมีสักกี่คนที่เก็บได้ เป็นไปได้ยากเนาะจ้ะ